อเมริกาเขาตีราคา หุ้นของเขาเป็นเงินดอลลาร์ เงินดอลลาร์ของเขาก็คือแบงก์กงเต็ก ไม่ใช่กงเต็กธรรมดากงเต็กปลอมด้วยไม่มีค่า เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นลิฟต์เลยสิฮะเป็นธรรมดา แล้วต่อไปเป็นยังไงก็ขึ้นอีกสิครับ ตราบใดที่เขายังพิมพ์แบงก์กงเต็กปลอมออกมาให้วุ่นวายกันทั้งโลกอย่างเงี้ย ยังไงมันก็เป็นขึ้นอีก แต่ดูให้ดีนะฮะ อีกครึ่งหนึ่งของโลกเขาเริ่มจะไม่เอากันละ เห็นไหม เริ่มมีการดัมเทขายดอลลาร์กันละ ขายบอนด์กันละ แล้วกลุ่มกลุ่มประเทศบริกส์เนี่ยเริ่มจะค้าขายกันเองได้แล้วโดยไม่ต้องง้อเงิน ดอลลาร์เป็นเงินกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าเนี่ยนะเราอาจจะได้เห็น การเปลี่ยนแปลง ของการที่เงินดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินสกุลหลักของโลก อาจจะไม่ใช่อีกต่อไป แต่ว่าตอนนี้นะครับมันยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆฮะตอนนี้มันยังมีกำลังอยู่ ในระยะสั้น short term เนี่ยคาดว่ายัง bullish อยู่ แต่ long term เนี่ย น่ากลัวมาก นะครับก็คอยดูจาก บริกส์ ว่าเขาจะเอายังไง คราวนี้ดู short term เนี่ยเห็นไหมมันลงมาจริงเห็นไหม มันยังขึ้นอยู่เห็นมันขึ้นจริงๆเห็นไหม ตัวมันขึ้นสิพรวดไปเลยแล้วการขึ้นของมันเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นไปไปเปิด gap big Y แปลว่ามันขึ้นเนี่ย หมดกำลัง
อืมอืม
เดี๋ยวก็น่าอาจจะลงต่อคือมันมันไม่น่าจะไปไหวแล้วนะฮะ นะแต่ยังพอมีขาขึ้นอยู่ นะฮะ ขอเวลาอีกสักไม่ น่าจะ midterm เลือกตั้งนะอาจจะอาจจะเริ่มมีปัญหา นะฮะ ตอนนี้เวลาเล่นก็พูดถึงถ้าจะเล่นอันนี้ถ้าจะเอาอันอันพวกนี้เป็นเป็นเกณฑ์นะก็ต้องระวังตัวมากเลยเพราะมันสามารถไปได้ทั้งสองทาง มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางการเมือง
อืม
การทหาร การสู้รบการสงคราม นะครับ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนักนะ มันก็น่าจะยัง bullish ต่อไปเรื่อยๆเงินดอลลาร์ จนกระทั่งเงินบริกส์มีค่ามากขึ้น ตอนนี้เราจะเห็นว่าประเทศต่างๆนี่กว้านซื้อทองคำกันมากมายเหลือเกินเป็นข่าวเลยเห็นไหม มันเกิดอะไรขึ้นนะโลกเนี่ยนะ หรือว่าเขาจะทำเป็นไอ้ Central Bank นะเอา gold มา back หลังจริงๆ back up จริงๆ ซึ่งอันนี้น่าสนใจนะว่าแล้วเขาจะทำยังไงเอา gold back up เนี่ยจะ ตรวจสอบ gold กันได้ยังไง ว่าใน Fort Knox มีอยู่ แปดพัน ตันจริงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากเลยนะครับ ว่าเขาจะมาไม้ไหน นะฮะ ทางที่เราเห็นว่าไม่มีทางเลือกเลยในที่สุดเนี่ย ทางที่ปลอดภัยที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้เนี่ยอีกสักสองปีข้างหน้าเนี่ย คือทุกอย่างจะต้องมาสู่ standard ของ Bitcoin ไม่มีทางเลือกเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยแม้กระทั่งประเทศอเมริกาเองอะไรเองเนี่ยก็ต้องพิจารณาเรื่องนี้ด้วย เริ่ม study Bitcoin กันให้ดี นะครับ เริ่มหาความรู้กันให้ดี มันมาแน่ๆครับ ดีดาวโจนส์เหมือนกันนะฮะชาร์ตคล้ายๆกันไม่ต้องดูเหมือนกัน นะมันก็ bullish ชั่วคราวตอนนี้ แต่ long term นี่น่ากลัว น่ากลัว ถ้า high อันนี้ขึ้นไปเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถทำ new high ได้นะฮะ ขึ้นไปแถวเนี้ยแล้วลง ก็แปลว่าทำ lower high ถ้า lower high เกิดขึ้นตรงนี้นะฮะ ก็เตรียมตัวพินาศได้ อันนี้ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแต่น่าสนใจช่วงนี้ต้องคอยดู